สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้อยู่ในศูนย์บริการนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ขั้นตอนถัดไปจากการปรับสภาพสปาทำสีเสร็จแล้วเนี่ย เราทำอะไรต่อก่อนส่งมอบมาดูค่ะ คือถึงจะเป็นรถมือสองนะคะ แต่ว่าก็บริการในมือสองนะ
ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องมาละ
หนูดูแลให้ลูกค้าทุกขั้นตอนค่ะ
ถ่าย
แล้วก็มั่นใจได้เลยคุณภาพแน่นอน
งั้นก็ต้องเติมที่หลังเครื่อง
เพราะว่า
เติมไปก่อน
เครื่องมือ
ต้องติดเครื่องไล่อยู่แล้ว
โดยช่างผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เครื่องมือได้มาตรฐานนะคะ หนูเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คของเหลว
เข้าเกียร์ดีพักนะ
แล้วก็ดูช่วงล่างให้นะคะ วันที่มาดูรถอยากจะให้น้องเอาขึ้นหอยให้ดูแบบนี้ก็ได้นะมีที่ไหนนะมีที่หนูมาหาหนูสิ
เนี่ยติดเครื่องไล่แล้วพอสักพักเปิดแล้วมันไหล
เราก็มาดูช่วงล่างคร่าวๆของคันนี้นะคะ พี่ๆบอกว่าคันนี้สวยเดิมแล้วก็คือดูอย่างซีลที่อยู่ตามเครื่องแบบนี้ได้ แล้วก็แห้งสนิทไม่มีขี้กงขี้เกลือนะคะ แผงพวกนี้ยังแบบแข็งแรงอยู่เลยนะ อันนี้รถปี 2018 มันก็บ่งบอกได้ถึงการใช้งาน แล้วก็เอาไปใช้ได้อีกยาวๆอ่ะลูก อันนี้ก็หนูจะตรวจให้นะคะ ตรวจให้หมดอย่างเงี้ย สปริงโช้คนะคะ ไม่มีหักนะ เออเขาเรียกอะไร ไม่มีซึมนะ แล้วก็สปริงไม่มีหักอะอย่างโช้คอย่างเงี้ย แห้งสนิทนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็จะบอกว่ารถมือสองที่นี่ไม่ได้มีแค่แคมรี่ค่ะ กระบะรถตู้รถเก๋งเล็กนะคะ มีหมดทุกการใช้งานสนใจทักหากุ๊กกิ๊กได้ทุกคันน้องดูแลให้แบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดปรับสภาพไม่ได้สวยอย่างเดียว ต้องดูคุณภาพให้ด้วย อยากได้รถมือสองคุณภาพดีทักหากุ๊กกิ๊กค่ะ รถสวยจอดไม่นานนะคะ